สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้นะครับเราจะมาซื้อโดรนกัน แต่ว่าผมเชื่อว่าหลาย ๆ คนน่าจะกำลังสงสัยอยู่ว่า ณตอนนี้ปัจจุบันเวลาซื้อโดรนเนี่ยมันยุ่งยากขนาดไหนครับ ผมก็เลยจะพาทุกคนมาช้อปปิ้งด้วยกันกับตัวผมนี่แหละ ที่ร้านนี้เลยครับ Big Exclusive ครับ ซึ่งจริง ๆ แล้วที่นี่เนี่ยไม่ได้มีแค่เพียงเฉพาะอุปกรณ์ของ DJI เท่านั้นนะ แต่ยังมีการขายอุปกรณ์ที่เกี่ยวกับการถ่ายวิดีโอได้เต็มไปหมดเลยครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ได้สวัสดีครับพี่เบนสวัสดีครับ
อันนี้พี่เป้เป็น specialist ที่นี่นะครับ
ครับ
แล้วก็เป็นคนที่จะมาดูแลผมในการซื้ออุปกรณ์ของ
ครับ
DJI ในวันนี้ครับอืม
ได้ครับ
พี่เป้ครับฝากแนะนำนิดนึงว่าแต่ละตัวที่โชว์อยู่เนี่ยมันเหมาะกับใครบ้างครับ
ครับ ครับ ครับตัวนี้เป็นมินิโดรนรุ่นเล็กเหมาะสำหรับมือใหม่
อืม อืม
ครอบครัวหรือว่าน้องๆที่จะเอาไปฝึกบินผมก็จะมีนะอุปกรณ์ Hover Guard ครับ
เอาไว้กันอันตรายได้ด้วยอ่า
ใช่ครับใช่
สำหรับตัวเมื่อกี้น่าจะเป็นอะไรที่อ่อนไปสำหรับผมนะครับ เพราะว่าผมไม่ใช่มือใหม่หัดเล่นแล้ว
ครับ
ก็เลยจะต้องขยับมา
ตัวนี้จะเป็นชื่อรุ่นว่า Air ทู เอส ครับพี่เบนตัวนี้จะมีในส่วนของเรื่องระบบเซ็นเซอร์ที่พัฒนามามากขึ้นครับก็จะมีในส่วนของเซ็นเซอร์ด้านบนด้านหน้าด้านใต้
อืม อืม
และด้านหลังตัว Air ทู เอส เนี่ยครับสามารถที่จะบันทึกวิดีโอระดับ ห้า เค ได้เขามีความอัจฉริยะในเรื่องของการบินติดตามวัตถุหรือว่าจะเป็นโหมดบินอัตโนมัติบินรอบตัวเรา
อ่าฮะ อ๋อ พวกแบบ preset ต่างๆ ที่ที่แบบได้ช็อตว้าว
ก็จะมีอยู่มาในโหมดตรงนี้ให้ครับ
ๆ มันจะมีอะไรที่เหนือไปกว่านี้อีกอะถ้าว่าอันนี้เจ๋งแล้ว
ถ้าว่าอันนี้เจ๋งแล้วผมว่าตัวนี้เลยครับพี่เบน Mavic สามครับ
ครับ หน้าตาแบบดุดันดูเป็น
ปี
professional มากขึ้นพร้อมกับกล้องที่มีโลโก้ตัว
ใช่ครับ
H อยู่ตรงนี้
ครับ
มันคือ Hasselblad
Hat Hasselblad ครับหรือที่ใค่รๆก็เรียกว่า
อา
Hat ครับ
Has
ครับ
Hasselblad
<laughs> ใช่
ทุกอย่างมีเหมือนกันกับตัวที่ผ่านมาเมื่อกี้นี้แต่อะไรอะไรที่ว่ามันคือ
ใช่ครับ
professional จริงๆ
ใช่อย่างที่เห็นตรงนี้ครับพี่เบน
ครับ
จะมีกล้องอยู่ทั้งหมดสองตัวครับตัวด้านล่างฮะจะเป็นสี่ต่อสาม
ก็คือ Micro Four Thirds นั่นเองอ่ะทุกคนแสดงว่าเราก็จะได้คุณภาพของภาพที่สูงขึ้น
ใช่ครับ
ตัวนี้ผมได้ยินว่ามันมี Active Track ตัวใหม่ที่เป็นเวอร์ชัน
ใช่ครับ
ห้าจุดศูนย์
ใช่ครับพี่เบน
เออซึ่งไอ้
ครับ
Active ตรงเนี้ยช่วยอธิบายนิดนึงมันทำอะไรได้บ้างอ่ะ
ครับ
อืม
เราสามารถที่จะสั่งให้เจ้าตัว Mavic สามครับ track จากด้านหน้าด้านหลัง track จากด้านข้าง
อืมอืม
นะฮะแต่ผมคิดว่าสำหรับพี่เบนไม่น่าจะใช่ตัวนี้นะครับ
สุดยอดกว่านี้
สุดมากๆเลยครับพี่เบนก็จะเป็นตัวนี้ครับตัวนี้เลยครับพี่เบน
นะครับ รุ่นนี้คือยังไงนะฮะ
รุ่นนี้สุดเลย
โอ้ขอโทษครับขอโทษเอ้าคุณเบนคุณเบนสวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาเอาเดี๋ยวคุณอ๋อเอาสวัสดีครับสวัสดีครับ อ๋อ ต้องบอกก่อนเลยว่าพี่ใหญ่มาจากเพจ Snap Tech Zone นะครับ
สวัสดีครับผม
เขาเป็นผู้เชี่ยวชาญแบบผู้เชี่ยวชาญระดับท็อปแม่ต้องบอกอย่างนี้
อืม นะฮะ
กับการใช้โดรน เดี๋ยววันนี้อยากจะให้พี่ใหญ่ด้วยทดสอบการบินโดรนให้เราด้วย
ครับ เพราะที่นี่เองเนี่ยเขามีเขามีกรง
เออ
นะฮะซึ่งเดี๋ยวเราจะเข้าไปแล้วก็ติดเอาไว้ว่าห้ามให้อาหารสัตว์เอ้ยไม่ใช่
เดี๋ยวไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ได้ละ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เอามามางั้นเดี๋ยวให้พี่ใหญ่ช่วยอธิบายดีกว่าว่า
อ่ะ
ระดับผมเนี่ยต้องใช้ของโปรขนาดนี้จริงหรือเปล่า
คุณเบนนี่ต้องตัวนี้เลยนะฮะ Mavic สาม
เพราะว่า
Cine คืออย่างแรกเนี่ย
อืม
ในฐานะคนทำวิดีโอ ตัวนี้เขา record เป็น Apple ProRes ได้
ProRes อ๋อถ้างั้นก็สบาย การทำงานของเราก็จะสบายขึ้น
ใช่นะฮะซึ่งมีเฉพาะในตัว Cine ด้วย ความจุในตัวเครื่อง ตัวนี้เนี่ย
อ่า
หนึ่งเท ใส่มาอยู่ในนี้เลย ตัวนี้เองเนี่ยตัวรีโมท ซึ่งไอ้รีโมทตัวนี้ต้องบอกผมเองผมอยากได้มาก ๆ เลยนะ แบตเตอรี่ตัวนี้จะมีทั้งหมด สาม ก้อน ก้อนหนึ่งก็ก็เกือบหมื่นบาทแล้วอะไอ้ตัวนี้ สามหมื่น กว่าบาทนะรวมถึงไอ้หน่วยความจำหนึ่งเทที่อยู่ในตัวเครื่อง
อืม หนึ่งเทที่ให้อยู่ในด้วย แล้วก็ ProRes
เพราะฉะนั้นนี้สำหรับคุณเบนต้องตัวนี้ครับ
ต้องตัวนี้เลย Mavic สาม Cine ตัวนี้ราคาเท่าไหร่ครับเออ
ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ
อืม ผมผมเอาตัวนี้แหละครับ
<laughs> โอเค
สำหรับที่นี่เนี่ยไม่ใช่ว่าแค่มาซื้อได้อย่างเดียวนะ เพราะว่าที่นี่น่ะมีที่ให้ลองบินได้ด้วยนะ ที่นี่มีกรงอ่ะเดี๋ยวผม่จะเริ่มสาธิตให้ทุกคนดูก่อนนะครับ
ใช
โอ้โหไม่มีใครเล่นเลยโว้อะไรวะ
<laughs> เดี๋ยวไม่ใช่ ไม่ใช่ แล้วนิ่งนะ
นิ่ง
นิ่งมากคือแบบบินในร่มนี่ยังอยู่นิ่งๆแบบนี้เลยเนี่ยนะครับ
นี่นี่คือ นี่คือมันบอกว่า upward ก็เจอนะ มันเลยไม่ยอมขึ้น
ใช่ใช่
เพราะว่าถ้าอยากขึ้นเนี่ยต้องปิด ต้องปิดโหมด
ครับ
แต่ว่าเราบินแค่นี้แหละ ดูดิ
สังเกตเห็นไหมกันชนนี้เขาฟ้องรอบตัวเลย
รอบตัวเลยในกรงเนี่ยเนี่ยเดินหน้าก็ไม่ได้นะเห็นปะ
อ่า ครับเขาล็อกไว้ให้ละ
เนี่ยเดินเดินหน้าล็อกเลยไม่ได้
อ่ากดล็อกมันก่อนเอ่อ
อ่า
โอเค
ซึ่งมึงต้องยอมรับความเสียหายนะครับ อ่านี่
<laughs> อ่าโอเค อ่าฮะ
อันนี้แค่ความสูงป่ะครับ หรือว่าหรือว่าหมดเลยใช่ไหมก็คือเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาได้นี่ไง
หมดเลยฮะหมดเลยหมดเลย ใช่ได้หมดละคราวนี้โยกได้หมดละ
นี่ไง
นะฮะ
อยากจะถามพี่เป้ก่อนเลยว่าเดี๋ยวนี้เวลาเราจะมาซื้อโดรนสักตัวหนึ่งอะ
ครับ ครับ ครับ
ยุ่งยากไหม
สะดวกสบายขึ้นเยอะเลยครับพี่เบน
อืม
เราจะมีทีมงานที่คอยให้คำปรึกษานะฮะ แล้วก็ดำเนินการเรื่องนี้ให้ครับ
อืม
พี่เบนแค่เตรียมบัตรประชาชน แล้วก็สำเนาทะเบียนบ้านมาให้ผมแค่นั้นเองครับ เราก็จะมีอย่างแรกเลยก็คือเรื่องขอใบอนุญาตกับกสทชสองก็คือทำประกันบุคคลที่สามให้พี่เบนฟรีเลยครับตอนนี้
อืม
สามก็คือจะมีในเรื่องของ Memory Card แถมให้ ถ้าตัว Mavic ทรี
อ๋อ
นี้เราจะแถมเป็น Memory Card
อ่าอ่าฮะ ซื้อกับที่นี่ก็จะได้บริการแบบนี้
ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าไปซื้อหิ้วข้างนอกมาเนี่ยคือมันจะไม่มีทั้งประกัน
ใช่ครับ <laughs> ใช่ครับ
บินชนเกิดอุบัติเหตุอะไรเกิดขึ้นนี่ก็คือผิดกฎหมายด้วยหรือเปล่า
ใช่ ผิดกฎหมายด้วยครับพี่เบนใช่ครับ
ผิดกฎหมายด้วยอ่าซื้อโดรนออกจากร้านไปไม่ใช่ว่าบินได้เลยถูกไหมมันต้องรอเอกสาร
ใช่ครับพี่ ใช่ครับ
รอดำเนินการเพื่อให้บินได้
ใช่ครับ
ไม่งั้นน่ะเราจะเอาโดรนที่ไม่มีทะเบียนน่ะบินขึ้นไปเฉย
ครับ
เออ
ในไลน์ที่พี่เบน add เข้าไปใช่ไหมครับเขาจะมีแจ้งเอกสารเข้ามา
ครับ
พี่เบนสามารถเอาไฟล์ตรงนั้นมาปริ้นเอาออกมาก็ได้เป็น paper หรือจะให้
อืม
เก็บไว้ในสมาร์ทโฟน
สรุปง่ายๆ ก็คือมาที่นี่ปุ๊บจ่ายตังค์ซื้อโดรน ทางนี้จัดการถ่ายรูปส่งเอกสาร add ไลน์กลุ่ม สามารถบินและใช้งานได้เลย
ใช่ครับ
และเราก็ได้ตัวโดรน Mavic สาม กลับไปเล่นที่บ้านแล้วครับสำหรับที่นี่ครับ Exclusive by BIG Camera นะ เรียกได้ว่าเป็นศูนย์รวมโดรนเลยทีเดียวอะแต่นอกจากว่าจะซื้อโดรนแล้วนะ เราจึงสามารถซื้ออุปกรณ์อื่นๆนะครับ ที่เป็นอุปกรณ์เกี่ยวกับวิดีโอนะ อ๋อ โดยเฉพาะของ DJI แหละ โอเค เดี๋ยวผมเอาโดรนกลับไปบินเล่นที่บ้านก่อน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ